สวัสดีค่ะณภพรทรัพย์ปัญญาพรนะคะ แต้วนะคะจากบริษัท usefloline ค่ะ วันนี้แต้วก็จะพาคุณผู้ชมมาดูเกี่ยวกับชุดทดลองด้านการศึกษานะคะ ด้านเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการผลิตนะคะ นั่นก็คือชุดจำลองระบบการผลิตแบบอัตโนมัติในงานอุตสาหกรรมนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่ทาง usefloline นะคะ ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อให้เสมือนจริงในการเรียนรู้นะคะ การผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เช่นโรงงานที่เป็นรายการผลิตแบบต่อเนื่องนะคะ โดยใช้ระบบการควบคุมและระบบ conveyor หรือระบบสายพานลำเลียงนั่นเองนะคะ ต่อไปก็เป็นการจำลองที่ใช้ในการ ลำเลียงสินค้า ส่งจ่ายสินค้าไปยังสถานีต่างๆนะคะ ในรายการผลิตสินค้า เช่น อุตสาหกรรมการผลิตอาหารกระป๋อง อุตสาหกรรมการผลิตเครื่องดื่มนะคะ เราจึงจัดทำชุดทดลองนี้ขึ้นมาเป็นสถานีต่างๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้แก่นักศึกษานะคะ เพื่อให้นักศึกษาได้เข้าใจระบบการทำงานเกี่ยวกับการผลิตอัตโนมัติแบบต่อเนื่องนะคะ และการควบคุมโดยใช้อุปกรณ์เซ็นเซอร์ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ และรวมไปถึง PLC ด้วยนะคะ ทั้งนี้เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการนะคะ ในระบบอุตสาหกรรมการผลิตแบบต่อเนื่องนะคะ ทางเราจึงจัดทำชุดทดลองนี้ขึ้นมานะคะ ต่อไปแต้วก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูชุดทดลองการผลิตอัตโนมัตินะคะ ว่าประกอบไปด้วยสถานีอะไรบ้าง และแต่ละสถานีทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ คุณผู้ชมไปดูกันเลยค่ะ เป็นสถานีการจ่ายบรรจุชิ้นงานนะคะ วัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการผลิตนะคะ ตัวนี้ก็จะควบคุมด้วยระบบ PLC หน้าจอสัมผัสนะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วยชุดกระบอกลมนิวเมติกนะคะ แล้วก็วาล์วนิวเมติก เซนเซอร์แบบไฟเบอร์ออปติกนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นสถานีที่ 2 นะคะ เป็นสถานีระบบสายพานการผลิต อัตโนมัตินะคะ เป็นสถานีจำลองการลำเลียงชิ้นงานในการผลิตนะคะ ตัวนี้ก็ควบคุมด้วยระบบ PLC ผ่านหน้าจอทัชสกรีนแบบสัมผัสนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชุดสายพานลำเลียงนะคะ ความยาว 2 เมตร มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง เราจะใช้เซ็นเซอร์อยู่ที่ 3 ชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะมี capacitive sensor แล้วก็ inductive sensor optical sensor แล้วก็กระบอกสูบแบบโรตารี่นะคะ ต่อไปก็เป็นสถานีที่ 3 นะคะ สถานีที่ 3 เป็นสถานีระบบการจ่ายและเก็บคืนชิ้นงานนะคะ เป็นสถานีจำลองการจ่ายประกอบชิ้นงาน เข้าระบบการทำงานควบคุมด้วยระบบ PLC ประกอบไปด้วยกระบอกสูบทำงาน 2 ทาง กระบอกสูบแบบโรตารี่ ชุดเวกัมจับชิ้นงาน วาล์วควบคุมความเร็ว แล้วก็ reed switch ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสถานีที่ 4 นะคะ เป็นสถานีระบบการตรวจสอบชิ้นงานอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เป็นสถานีที่จำลองตรวจหาคุณสมบัติของวัตถุดิบนะคะ โดยใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจจับชิ้นงาน ควบคุมการทำงานด้วย PLC ผ่านหน้าจอระบบสัมผัสนะคะ มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์แบบต่างๆ ชุดทดลองของเรานะคะ เหมาะสำหรับการศึกษานะคะ ภาควิชาวิศวกรรม ภาควิชาครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะคะ แผนกต่างๆ เช่น ภาควิชาอุตสาหการนะคะ ภาควิชาแมคคาทรอนิกส์ แล้วก็ภาควิชาอิเล็กทรอนิกส์ ภาควิชาไฟฟ้า และหลายสาขาวิชาเลยนะคะ ที่มีความ สำคัญและก็เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ ชุดทดลองที่ทางบริษัทเราได้นำเสนอนะคะ แล้วสุดท้ายทางแต้วก็ขอฝากคุณผู้ชมติดตามที่ USE4Line เพจของเราด้วยนะคะ ว่าทางเราจะมีชุดทดลองเกี่ยวกับสาขาวิชาไหนมานำเสนอในครั้งต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณ คุณผู้ชมแล้วก็แฟนเพจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ